สวัสดีครับ วันนี้จะขออนุญาตใช้คลิปนี้นะครับในการตอบคำถามของน้องท่านหนึ่งที่ถามเข้ามานะครับ โดยถามเข้ามาว่าเกี่ยวกับเรื่องของ AJAX นะครับ ก็อยากน้องเขาอยากจะต้องการนำเอาตัวแปรนะครับ หรือข้อความที่อยู่ในตัวแปร ซึ่งอยู่ในไฟล์ a dot P H P นะครับ ไปแสดงใน b dot P H P โดยใช้วิธีของ AJAX นะครับ ก็ชื่นชมน้องว่าเขียนคำถามมาได้อย่างครบถ้วนดีมากๆเลยนะครับทำให้ง่ายต่อการที่จะเรียกว่าตอบให้ตรงแล้วเข้าใจกันนะครับ ทีนี้เราลองมาเริ่มดูกันนะครับ เริ่มอย่างแรกก่อนเราอาจจะสร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ วี เอส Code เนี่ยเปิดโฟลเดอร์ที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสร้างโฟลเดอร์ไว้ชื่อ P H P แล้วก็ขีด AJAX นะครับ เราก็สร้างไฟล์ b dot P H P ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ตัวแปรนะครับ ที่เขาบอกว่าชื่อ text นะครับ แล้วก็ข้างในมี welcome แค่นี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาตัวข้อความที่อยู่ในตัวแปรนี้นะครับ ไปแสดงในอีกไฟล์หนึ่งแบบ AJAX นะครับ เพราะนั้นเราก็ทำการ echo เอาข้อความเนี่ยออกมานะครับ ถ้าเกิดเราลองมาดูตัวผลลัพธ์นะครับที่เราทำจากไฟล์เมื่อกี้นะครับ จะได้ออกมาเป็น P H P AJAX นะครับ แล้วก็ b dot P H P ก็จะได้ข้อความนี้แสดงออกมาเป็นตัวหนังสือธรรมดาเลยนะครับ ทีนี้พอเราลองมาสร้างไฟล์นะครับ a dot P H P บ้างนะครับ ในนี้ก็จะเป็นการใช้ JavaScript ละนะครับ โดยไปเรียกเอาข้อความในไฟล์ b มาแสดงใน เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้โครงสร้าง เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมาแบบนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็เราจะมาแสดงตรงนี้นะครับ ซึ่งในการแสดงเนี่ยวิธีที่วิธีที่มีช่วงหนึ่งที่นิยมกันนะครับ ช่วงนี้ก็ยังยังใช้กันอยู่นะครับ ก็คือแบบง่ายที่สุดโดยที่ไม่ต้องมี source code อะไรมากมายนะก็คือเป็น framework อ่าไม่ใช่เป็น jQuery นะครับ ซึ่งการใช้ jQuery เนี่ยเราต้องเอาตัว jQuery เข้ามาก่อน เวลาเราเอา jQuery เข้ามาเนี่ยวิธีที่จะค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ก็เราก็ใช้ jQuery นะครับ แล้วก็ ซี ดี เอ็น นะครับ แล้วก็อาจจะใช้ของ Google ก็ได้นะครับ หรือใช้ของเจ้าไหนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นของ Google เนี่ย ก็จะนะครับ ลองค้นดูจากตรงนี้ แล้วก็ในนี้ก็จะมี jQuery อยู่ อ่านะครับ jQuery ก็เลือกเวอร์ชันได้ สมมติเราเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็ก๊อปตรงนี้มา แล้วก็วางไว้ตรงที่ส่วน head แบบนี้นะครับ แบบนี้เราก็จะได้ library ของ jQuery เข้ามาละนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็จะใช้งานนะครับ ในโค้ดที่เป็น JavaScript เนี่ยเราอาจจะเขียนไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับ แล้วอาจจะลอง ลองดูว่ามัน work หรือเปล่านะครับ อ่าลองไปรันใน <coughs> เบราว์เซอร์ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อรันมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีคำว่า welcome ปรากฏอยู่ จากที่เราพิมพ์เป็น เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็มี test ขึ้นมาตรงตรงคอนโซลนะครับ เพื่อเพื่อ make sure ว่ามันก็ทำงานได้ไม่มี error แต่อย่างใดนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองดูว่า อ้าว แล้วเราจะไปดึงข้อมูลจาก b dot P H P มาเนี่ยนะครับ เราก็ลองค้นดูนะครับ อย่างเช่นใช้ AJAX jQuery นะครับ ดูว่าเขาใช้คำสั่งอะไรกันบ้างนะครับ ก็อันนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าอ่ะลองอันนี้ก็ได้นะฮะลองดูตัวอย่างของเขานะครับ มันก็จะมีตัวอย่างแบบนี้นะครับ มีตัวอย่างแบบนี้นะครับอลองดูสักอันสมมติผมเอาตัวง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ ลองเอามาใส่ดูนะครับว่าเอ๊ะมันทำงานยังไงนะครับ สมมุติว่าเราอาจจะยังไม่เคยเขียนมาก่อน ก็คือ AJAX เนี่ยก็จะไปเรียกเอาข้อมูลในไฟล์ PHP หรือ เอช ที เอ็ม แอล ก็ได้นะครับ สมมุติว่าตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น b dot P H P นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ไม่เป็นไรทิ้งไว้ก่อนนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ทิ้งไว้ก่อน เสร็จแล้วเมื่อเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยให้ทำให้ทำอะไรบ้างนะครับ ให้อันนี้ก็คือให้ add class เข้าไป ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เราอาจจะเปลี่ยนเป็นสมมุติว่าเราอยากจะให้ตัว body แล้วก็ text อ่ะเอางี้กันก็ได้นะครับ ถ้าเรียกเสร็จแล้วนะครับ ให้เป็นข้อความคำว่า done นะครับ แล้วเราก็ลองไปรันดูอ่าตัวนี้คือไฟล์ a dot P H P นะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะมี welcome อยู่นะครับ ผมก็อาจจะลบออกนะครับ แล้วก็ ผมอาจจะลองลบตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ลองรันดูใหม่ นะครับ จริงๆ เมื่อกี้มันก็ขึ้นมาแล้วแหละนะครับ ก็คือสรุปว่าเขียนง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือพอได้ไฟล์ dot เราเรียก AJAX ที่ไปที่ ยู อาร์ แอล นี้นะครับ พอได้ ผลลัพธ์ออกมานะครับ ก็เอามาแสดง ทีนี้เรายังไม่ได้เอาข้อมูลมาเนาะ สมมุติว่าผมจะเอาข้อมูลที่ได้จาก B เนี่ยมาแสดง เมื่อกี้เราเป็นค่า static แบบนี้นะครับ เราลองไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมว่า เอ๊ะ ถ้าจะเอาค่าที่ได้จาก ตัว PHP เนี่ยมาแสดงเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับ สมมุติเราจะค้นคำว่า done นะครับ ถ้าเราไม่เคยทำเลย นะครับ สังเกตนะครับ done ตรงนี้จะมี Data ส่งมานะครับ แล้วเราก็สามารถจะเอา Data เนี่ยมาทำงานอย่างอื่นได้นะครับ ผมก็ลองมาเติมดูครับ สมมุติไม่เคยเขียนเลย ก็มี Data ตรงนี้นะครับ แล้วสุดท้ายเราก็ text data เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ลองรันดูนะครับ ก็เป็นอันว่า ไฟล์ข้อความคำว่า welcome นะครับ ก็มาน่าจะมาจาก b ละ สมมุติถ้าเอา make sure นะครับ เราเปลี่ยน b เป็น welcome again สมมุตินะ ดูซิว่ามันดึงมาจริงหรือเปล่านะครับ ผมก็ refresh อีกทีหนึ่ง ก็จะมี welcome again นะครับ ก็ เนื้อหาของคำตอบนี้ครับ ก็เป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับ แต่อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเขียนนะครับ แล้วก็อยากเข้าใจวิธีการง่ายๆครับ ยังไงลองฝึกทำกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ